สวัสดีครับ โดมออนซอนเดย์นะครับวันนี้ เทพกันดั้มบวกดิฟเทวดา
บรรยากาศการล้างบั้งไฟน้อย เทพกันดั้มงอแงขอล้างบั้งไฟ <laughs> มาคอยเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นแนวใด
อ๋อมันคือตัวอะไรในภาษาอังกฤษ
ไม่ได้กดดันนะลูกนี่ห้าสิบครั้งเอา
มาครับพี่น้องมาเบิ่งลีลาของเทพกันดั้มในการผัดล้างบั้งไฟท่อขนาดหกหุนมือนี้นะครับ ว่าสิเป็นแนวใดหน้าตาเพิ่นนี่สุดยอดนะครับ เอาจริงเอาจัง ขมักเขม้นเหลือเกิน เอาบึดจำบึดจำบึดจำบึด พี่เลี้ยงมือนี้กะหลายเหลือเกิน ผู้นั่นกะว่าให้ผัดจังสั้นผู้นี่กะว่าแบบนี้โอ้ยข่อยละงงแล้วเบิ่งทีมงานข่อยที่ละซอลอเซแลอยู่นี่ข่อยสิผัดแบบตามสไตล์ของข่อยนี่ละสไตล์เทพกันดั้มอ่ะขอให้มันหมานนะมือนี้กะกะสิให้มันเนียนๆเนียบๆให้มันได้สองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบพุนละหกหุนมือนี้เทพกันดั้มทำเองโอ้ยเสียงบั้งไฟผู้ใดล่ะมันมาคือเราใจแท้โอ้ยข่อยฟ้าวก่อนสั่นข่อยสิฟ้าวไปจูดให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้ยทีมงานของข่อยนี่ก็อยากเบิ่งคือกันเด้นั่นทางหลังนั่นเทพขาเหี่ยนนั่นนั่งเฝ้าข่อยอยู่นั่นบ่ไปไสดอก ผัดเหล็กนี่มากะด้นเติบแล้วโอ้ยยามใดน้อสิเอาไม้ผัดอันใหม่มาเปลี่ยนให้ข่อยแน่เฮ้ออีพ่อข่อยนี่ก็ได้เอามาเอามาเอามาเออเอามาแล้วมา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 ข่อยสิเปลี่ยนเหล็กใหม่แล้วแม่ข่อยนี่ก็ให้กำลังใจอยู่ข้างๆตลอดบ่ห่างเด้
นี่รูอะไรลูก รูเฟื่องไหม
ผ้าที่พูดออกมาอันเนี้ยเท่ารูอันนี้เลย
เหรอ
เป็นเสียง
ข่อยว่าแม่นมันสิได้การแล้วเด้อนี่เด้อมาลองเช็คเบิ่งก่อนนะ มันพอสิได้จูดได้อันนี้นำเขาแล้วบ่วัดเบิ่งก่อนความยาวมันถึงบ่ อืม มันก็ได้การอยู่ได้ล่ะ เดี๋ยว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 เบิ่งความเนียนมันก่อน มันก็เริ่มสิได้การแล้วละเข้าท่าแล้วบาดนี้
อ่ะเร็ว
จังใดก็ฝากพี่น้องสุผู้สุคนนะครับติดตามผลงานเทพกันดั้มในมือนี้ด้วยนะครับโค้งสุดท้าย ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะครับหน้าตานี่จริงจังมุ่งมั่นเหลือเกิน สู้ๆนะเทพกันดั้ม อ่ะ ใกล้จะได้แล้วละเบิ่งลักษณะท่าทางแล้ว สาม สองหนึ่งไปมันมาหนา
เทพกันดั้มบวกดิฟเทวดาบวกเทพขาเหียน
ไปไปไป
เทพขาเหียนนั่นนี่เทพขาเหียน ลงรถเกือบอะไร แต่น้ำจุดเลยดิ
เออแต่ใส่แขนเบิ่งมันเนียนบ่เบิ่ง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 วิธีมือมันเนียนบ่
เอาพร้อมแล้วครับ เทพกันดั้ม ดิฟเทวดาเทพขาเหียนไป เข้าคิวเตรียมขึ้นฐาน เอาเทพกันดั้มเบิกฟ้าบวกดิฟเทวดาบวกเทพขาเหียน
อาทิตย์นี้อย่าให้สินสองบ้างไหนอาทิตย์นี้น่ะ
บ่มีบ่มี
เบิ่งเบิ่งหมอยนี่ไหน
อาทิตย์ว่าหันจุดอยู่พนมไพร
แย่งคนนกไป
เอสามสิบนะครับ หลังจากบ้างนี้ขึ้นแล้วต่อเลยนะครับเทพกันดั้มนะ เอามาลุ้นมาเชียร์ของเทพกันดั้มนะครับ เทพกันดั้ม ดิฟเทวดาเทพขาเหียนเนี่ยต่อต่อสายไฟนะครับ ทีมงานยังอยู่นี่ครบทุกคนนะครับ นี่ทีมงานยังครบ นะ รอคิวจุดนะครับ เทพกันดั้มโอ้ยลำตัวสุดยอดมากนะครับ นะใส่บริการของบล็อกสายพินเสียงแค้นนะครับ เอ สามสิบ เทพกันดั้มเบิกฟ้า ดิฟเทวดาบวกเทพขาเหียนนะ
อ๋อแล้วทำไมหนู
รอลุ้นรอชมนะครับ
สรุปผลบั้งไฟบั้งนี้ไม่ผ่านนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับ สวัสดีครับ